สำหรับร้านที่มีบริการฝากสินค้า เช่น เครื่องดื่ม ฟีเจอร์นี้มีประโยชน์มากครับ ฟีเจอร์นี้มีความสามารถ ห้า อย่างครับ หนึ่ง กำหนดระยะเวลารับฝาก คือระยะเวลาที่การรับฝากยังไม่หมดอายุ กดที่ปุ่มรูปดินสอ เพื่อแก้ไขจำนวนวัน สามารถจำกัดสิทธิ์แก้ไข ได้ที่หน้า จัดการพนักงาน สิทธิ์ข้อ ยี่สิบเจ็ด ฝากสินค้า สอง การฝากสินค้า กดที่ปุ่มเพิ่มฝากสินค้า ใส่ชื่อ เบอร์โทร และรายการที่รับฝาก โดยกดปุ่มเพิ่มรายการ และใส่จำนวนให้ถูกต้อง จากนั้นจะพบว่ารายการรับฝากจะแสดงที่หน้าจอดังรูปพร้อมรหัส สามารถกดที่ปุ่มเครื่องปริ้นเพื่อปริ้นใบรับฝากเป็นหลักฐานให้ลูกค้าเก็บไว้ นำมาแสดงรับของฝากคืนได้ สาม การรับของฝาก แนะนำให้ขอดูใบรับฝากที่ปริ้นให้ลูกค้าจากข้อ สอง จากนั้นกดที่จัดการกดปุ่มลูกค้ามารับของฝาก และกดยืนยัน สี่ การยกเลิกการฝาก เช่นกรณีหมดอายุรับฝาก กดไปที่ปุ่มจัดการ กดปุ่มยกเลิกรับฝาก ใส่เหตุผล และกดยืนยันครับ ห้า ประวัติรับฝาก สามารถตรวจสอบประวัติการรับฝากย้อนหลังได้สูงสุด หนึ่งร้อย ใบรับฝาก หากต้องการดูมากกว่านี้ สามารถดูได้ที่เมนูรายงานครับ